สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับทักทายทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับแมงบี้ก็พา FC มาดูหน้างานนะครับ ลิเก วันพรุ่งนี้นะครับ13 ตุลาคมนะครับ อันนี้คือบ้านโนนมะกอกนะครับ ตำบลดอนหวายอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะพา FC ไปดูหน้างานนะครับว่า ลิเกเนี่ยเขาตั้งตรงไหนกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็มาที่บรรยากาศที่ทุ่งนาเลยมั้งนะครับมันเป็นคลองน้ำนะครับเนี่ย บรรยากาศก็สวยงามนะทุกคนเนาะนะครับ ตะวันก็ได้รับขอบฟ้าไปแล้วนะครับเมื่อกี้เมฆสวยมากนะครับทุกคน นะครับเนี่ยเมฆสวยมากๆเลยนะครับ อันนี้คือของจริงนะทุกคนนะไม่ใช่ภาพวาดนะครับเนี่ย ที่ผมถ่ายให้ FC ได้ดูเนี่ยนะครับของจริงนะครับไม่ใช่ภาพวาดนะครับ สวยงามนะครับเนี่ยแสงสีทองนะครับ ตรงนี้ก็มีปลาด้วยนะครับ มี ท่อน้ำนะครับ และนี่ก็ถึงหน้างานแล้วนะทุกคนนะครับ เปิดเพลงแล้ว ก็ จุดบริเวณนี้นะครับเป็นลานโล่งๆนะครับทุกคน นี่ครับ เป็นลานโล่งๆเลยนะ คือตรงเนี้ยเหมาะนะครับที่จะตั้งเวทีลิเกนะครับเหมาะมาก ตอนแรกเลยผมเห็นรถ ทีมงานคอนวอยเนี่ยเขามาจอดอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เขาก็อันนี้คือบ้านเจ้าภาพนะทุกคนนะครับคือบ้านเจ้าภาพ ครับแมงกะบี้ก็จะพา FC นะครับมาดูหน้างานนะครับ เนื่องจากแมงกะบี้นะครับ มาภาคที่หลังก็เพราะว่าทางบ้านเจ้าภาพเขาเปิด เสียงเพลงลิขสิทธิ์นะครับ FC ผมก็มานั่งภาคอยู่ที่ห้องนะครับ บริเวณนะครับที่นี่นะครับเป็นลานกว้างๆนะครับทุกคน ดูนะครับ ก็รู้สึกว่าที่นี่เนี่ยนะครับ มีบริเวณด้านหน้านะที่กว้างมาก นะครับแต่ผมไม่รู้นะครับว่าทางด้านหน้าที่เป็นสนามหญ้าเนี่ย เป็นของ โรงงานหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าที่นี่เป็นโรงงานหรือเปล่านะครับ เหมือนเป็นอะไรนะที่เขาเรียกว่า ชำแหละชิ้นส่วนสุกรใช่ไหมครับก็คือหมูใช่ไหม นะครับ ก็ที่แมงกะบี้มาแล้วเนี่ยก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับ แต่ผมก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้ FC ได้ดูก่อน ถึงวันพรุ่งนี้ นะครับ บรรยากาศนะครับก็ ฝน เหมือนจะตั้งเค้ามานะครับ ก็มีรถนะครับมานะครับ เตรียมที่จะตั้ง ขายของนะครับ เห็นไหมครับ พรุ่งนี้นะครับ ก็ต้องดูกันเลยว่าคนจะมาเยอะหรือเปล่า แต่ผมฟันธงเลยว่าคนต้องมาเยอะแน่ เพราะว่า จุดตรงเนี้ยมันก็ไม่ไกลจากถนนใหญ่นะ แล้วก็เส้นทางก็ค่อนข้างดี นะครับ เส้นทางค่อนข้างดีนะครับ ต่างจากวันที่ 11 ตุลานะครับ ที่ผ่านมา โอ้โห ทางก็ลึก ทางก็ไม่ดี เส้นทางลึกแล้วก็ทางที่สัญจรก็ไม่ดีนะครับ แต่อันนี้โอเคนะครับ ก็ห้องน้ำน่าจะมีที่บ้านเจ้าภาพนะครับ ทุกคน บริเวณข้างนอกไม่ได้มีห้องน้ำนะครับ ของผู้ชายมันก็ไม่ยากหรอก แต่ของผู้หญิงถ้าทางจะยากนะครับ ต้องเข้าห้องน้ำที่เป็นห้องนะครับ จุดบริเวณกว้างขวางนะครับ ผมเชื่อเลยว่าพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ สนุกแน่นอนนะครับ คนทยอยมาดูลิเกกันเยอะแน่นอนครับผม ก็ต้องขอบคุณเจ้าภาพนะครับ ที่จ้างลิเกศรรักเพชรวิเชียร นะครับ มาทำการแสดงนะครับ FC ก็จะได้ดูทางทีมหน้าจอด้วยนะครับ แล้วก็ FC ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ มีบ้านอยู่ที่โคราชก็ สามารถไป เที่ยวชมนะครับ รับชมได้นะครับผม ท้องฟ้าเนี่ยผมไม่มั่นใจเลยนะทุกคนนะ วันนี้อาจจะมีฝนตกนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ยังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ภาวนาว่าฝนอย่าตก วันที่ 11 ดีมากๆเลย ฝนไม่ตก เพราะฉะนั้นวันที่ 13 เนี่ย ผมก็คิดว่าฝนน่าจะไม่ตกเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับทุกคน มันเป็นลานกว้างนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่อะไร นะครับ ทำไมถึงมีบริเวณที่เป็นลานกว้าง มีหญ้า เป็นสนามหญ้า ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าเขาเอาไว้จอดรถหรืออะไรยังไงนะครับ ผมก็ดูไม่ออกเลยนะ แต่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นรถที่ขน หมูหรือเปล่า หรืออะไรยังไง เพราะว่าที่นี่เขาเป็น ที่ชำแหละหมูนะ เป็นแบบขายหมูนั่นแหละนะครับ บรรยากาศกำลังเย็นสบายนะครับทุกคนที่ผมกำลัง ถ่ายคลิปอยู่ณขณะนี้ลมก็พัดมาอ่อนๆนะครับ แต่กลางคืนไม่รู้นะครับว่ามันจะอ่อนหรือแรงนะครับ FC ท่านไหนที่อยู่ในอำเภอโนนสูงนะครับ ก็มาชมลิเกศรรักเพชรวิเชียรมาดูน้องนุ่นกันนะครับ แล้วก็รับเชิญทางทีมงานบ้านบารมีนะครับ ถ้าเขาไม่เปิดเสียงเพลงนะ ก็ FC จะได้อรรถรสในการรับฟังขึ้นเยอะนะครับ อันนี้ผม เอามาบรรยายทับ อีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้คลิปวิดีโอของเรานะครับ ติดเพลงลิขสิทธิ์แล้วมันจะทำเงินไม่ได้นะครับ ซึ่งงานนี้น่าจะเป็นงานที่2แล้วนะที่ผมต้องมาแก้ไขคลิปนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ยาวมากนะครับ เพราะว่า เราต้องมา แก้ไขคลิปวิดีโอโดยการพากย์เสียงทับอีกทีหนึ่ง มันก็เลยถ่ายยาวมากไม่ได้ เดี๋ยวตัดต่อใช้เวลานาน นะครับ คลิปนี้แมงกะบี้ก็ใช้เวลา ค่อนข้างนานอยู่ในการตัดต่อนะครับ กว่าจะรวมคลิปวิดีโอให้ FC ได้ดูกันใหม่นะครับ ก็ต้องใช้เวลา เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ข้างหน้านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อันนี้ก็คือทางที่ อยู่ในหมู่บ้านนะครับ เลี้ยวซ้ายก็ไปโรงเรียน บ้านโนนมะกอกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เด็กเล่นนะครับ เราเห็นตรงนี้ก่อนเลยนะครับ แต่ว่าร้านค้า แมงกะบี้ฟิล์มครับ โอเค ตอนนี้นะครับผมเดินออกมาตรงปากทางนะครับทุกคน เขาเลี้ยวหรือเปล่า ไม่ได้เลี้ยว ตรงนี้เป็นสามแยกนะครับ อันนี้มีทางเลี้ยวนะครับ ต้องระวังรถนิดนึง เลี้ยว ตรงนี้คือทางที่เลี้ยวเข้าบ้านงานนะ เนี่ยรถที่ตรงมาเนี่ยก็คือมาจากโรงเรียนบ้านโนนมะกอก นะครับ พอจากโรงเรียนบ้านโนนมะกอกตรงมาเรื่อยๆนะทุกคนนะแล้วก็มาเลี้ยวซ้ายซอยนี้นะครับ ซอยนี้กับโรงเรียนบ้านโนนมะกอกประมาณ500 เมตรนะครับ พอ FC เห็นโรงเรียนบ้านเนินมะกอกอยู่ทางซ้ายมือนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายคือเข้าโรงเรียนแต่ถ้าเกิดว่าตรงเนี่ยก็จะ เข้ามาที่บ้านงานนะครับ อันนี้คือเส้นทางที่อยู่ ในหมู่บ้านนะครับทุกคน ก็ ผมได้มาถ่ายช่วงแบบจะมืดอยู่แล้วเนาะ แต่ก็ยังพอเห็นนะครับ ยังพอเห็นอยู่ บางช่วงผมก็ต้อง เอาไปตัดต่อแล้วก็พากทับนะครับเพราะว่ามีเสียงเพลงนะครับ อันนี้ผมเดินเข้ามาในหมู่บ้านนะครับนี่คือลักษณะหมู่บ้านนะครับ ก็ดีกว่างานที่วันที่11นะครับไม่ลึก แล้วก็ ทางดีกว่าเยอะ นะครับเนี่ยทางดีกว่าเยอะครับ ก็ถือว่าโอเคอะนะครับ จุดที่ตั้งลิเกก็คือตรง สนามหญ้าเมื่อกี้นะครับ ที่ผมพา FC ดูนั่นแหละ ตรงนั้นแหละเหมาะที่สุดแล้วเวทีลิเกตั้งปุ๊บโห จุคนได้เยอะอยู่หลายพันอยู่ นะครับ นี่ครับชาวบ้านที่อยู่ข้างในนะฮะ คือจริงๆอ่ะผมว่าจะไป ถ่ายข้างในเขาแล้วแหละแต่ว่าคราวนี้เขาเปิดเพลงแล้วเราสัมภาษณ์อะไรไม่ได้ นะครับผมก็เลยไม่เข้าไปนะ ครับผมก็เลยอยู่แค่ทางด้านนอกพอ เนี่ยคือที่ผมพูดอยู่เนี่ยนะครับ มันก็มีเสียงเพลงอยู่เนาะ แต่ ผมพูดอยู่ตรงเนี้ยนะครับเสียงเพลงมันก็ไม่ถึง นะครับ เดี๋ยวถ้าผมเดินไปเนี่ยนะครับผมก็ต้องปิดเสียงนะครับ ไป ตรงนี้ก็เดินไปทางสามแยกนะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับมืดแล้วนะทุกคนนะ นี่ตรงนี้เขาติดไฟแล้วนะครับ ตรงนี้เด็กๆสนุกกันใหญ่เลยนะครับ ไอ้ที่เด้งๆนะครับเด็กๆชอบเล่นกันนะฮะเด้งๆนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ยังไม่ถึงวันจริงนะวันจริงพรุ่งนี้ครับก็คิดว่าร้านค้าน่าจะตั้งเยอะแหละแต่คราวนี้ ร้านค้าน่าจะตั้งตรงนี้แหละครับเนี่ย คงจะเป็นบริเวณทางนี่แหละมั้งแต่ว่าทางมันแคบนะ ครับ บริเวณทางก็แคบอยู่นะแต่ว่าผมก็ว่าโซนปริมาณ ช่วงปลายสนามนะครับ นี่ครับก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องมาพากย์เสียงกันต่อนะครับเนื่องจากเพลงเขายังเปิดตลอดเวลานะครับผมไม่เป็นไรนะทุกคนเนาะ ก็รับชมภาพบรรยากาศไปนะครับอย่างน้อยก็มีเสียงแมงกะบี้บรรยายให้ FC ได้รับชมกันนะครับ ตอนนี้เริ่มมืดแล้วครับทุกคน ไฟเขาก็เอามาติดบริเวณหน้างานนะครับเนี่ยทำให้เห็นรถเห็น สิ่งต่างๆที่อยู่ตรงถนนนะครับ เดี๋ยวทางรถทีมงานศรรักเพชรวิเชียรน่าจะมาตั้งอีกรอบหนึ่งเนาะทุกคน เพราะว่าที่ผมไปเนี่ยนะครับผมสวนกับทางรถที่ตั้งเวทีอะเนาะ เขาน่าจะออกไป หาซื้ออะไรกินหรือเปล่าเขาค่อยกลับมาตั้งใหม่ นะครับ เดี๋ยวเราจะพา FC นะครับมาชม ลานหน้าบ้านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหคราวนี้เมฆมาแบบมืดตึ๊บเลยนะทุกคนนะ พรุ่งนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเวทีลิเกเนี่ยจะหันหน้าออกไปทางไหนนะครับ ก็ยังไม่รู้นะ ก็ต้องรอดูนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ มืดครึ้มเลยนะทุกคนนะแต่ว่าลาน สนามหญ้านะครับกว้างขวางนะครับ ถ้าลิเกหันหน้าเขาเรียกไง หันหน้าหาบ้านใช่ไหม ผมว่าน่าจะเป็นแบบนั้นมั้งทุกคนหรือยังไง หรือเราจะ คิดว่าลิเกเนี่ยมันน่าจะ หันหน้าไปทาง ทิศที่เป็นความยาว ก็คือหันไปทางด้านข้างของบ้านที่ไม่ได้หันเข้ากับประตูบ้าน เพราะว่าผมดูจากสนามหญ้าแล้วอ่ะมันเป็นแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับ ถ้าเราตั้งตรงกลางไอ้ตรงประตูที่บ้านเจ้าภาพเนี่ย คนที่อยู่หัวมุมท้ายๆนู่นน่ะจะมองไม่ค่อยเห็นครับเพราะว่ามันยาว แต่ถ้าเกิดว่าตั้งแนว หรือจะตั้งตรงแบบแนวตรงกลางของสี่เหลี่ยมผืนผ้าผมว่าก็ดีนะครับ หรือจะตั้งแบบตรงหัว นะครับหัวท้ายได้ความยาว นะครับผม อันนี้ผมให้ดูท้องฟ้านะครับ ดูนะครับตอนนี้คือลมพัดมาแรงมากครับทุกคน อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วครับคิดว่าฝนตกแน่ๆ แต่ว่าตกเฉพาะวันนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ภาวนาอย่าให้ ฝนตกเลยนะเพราะว่า เป็นอีกหนึ่งวันที่แมงกะบี้ได้ถ่ายลิเก น้องนุ่นเนตรชนกให้ FC ได้รับชมกันนะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ